เวลาจะไปไหนมาไหนแต่ละทีต้องมีเสื้อหนึ่งเสื้อสองเพื่อป้องกันแสงแดด ออกกำลังกายก็ออกทุกวัน ครีมบำรุงแม้กระทั่งครีมกันแดดก็ทาตลอด แต่ทำไมทาไปก็ยังไม่รู้สึกทำให้ผิวดีขึ้นสักที แต่ตอนนี้คอปผิวขาวกระจ่างใสได้ด้วย BoomGlutaShots ที่จะเป็นตัวช่วยทำให้ผิวของคอปมีความขาวกระจ่างใสมีออร่าขึ้น และคอปไว้วางใจที่จะให้ BoomGlutaShots เป็นตัวดูแลผิวของคอป
สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องการทานกลูต้าแล้วรู้สึกไม่เห็นผลสักทีนะครับวันนี้เขามีกลูต้าดีๆอยากจะแนะนำนั่นก็คือนี่เลย BoomGlutaShots นะครับเป็นกลูต้าที่ได้รับรางวัลระดับโลกมาเลยนะครับและยิ่งตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าดูดซึมได้ดีกว่าชนิดเดิมๆถึง 250 เท่าเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับจะทำให้ผิวของคุณออร่ามากๆเลย และยิ่งดาราชั้นนำอย่างคุณโดมปกรณ์ลำนะครับได้ให้การไว้วางใจและทานตัวนี้เป็นประจำนะครับและพอคอปได้ทานนะครับตอนแรก 3-4 วันแรกรู้สึกว่าโอ๊ยยังไม่เห็นผลอะไรแต่พอ 2 อาทิตย์ต่อไปนะครับพอทานไปแล้วผิวเนียนขึ้นเด้งขึ้นและที่สำคัญเวลาออกแดดนะครับออร่ามากๆเลยนะครับและตัวนี้นะครับนอกจากที่จะมีกลูต้าแล้วนะครับยังมีวิตามินมากมายอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A วิตามิน E วิตามิน C หรือแม้แต่กระทั่ง Q10 นะครับที่จะช่วยต้านอนุมูลอิสระของคุณได้เป็นอย่างดีนะครับตัวนี้นะครับเวลาไปออกแสงนะครับแนะนำเลยว่าโหออร่ามากๆเลยและยิ่งถ่ายรูปมาผิวฉ่ำเด้งมากเลยนะครับพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับแนะนำนะครับให้ไปหาซื้อมาทานดูนะครับสำหรับตัว BoomGlutaShots ตัวนี้ดีต่อทุกคนแน่นอนครับ